วันนี้มาที่ทะเลสาบ ที่โด่งดังนะคะ ของที่นี่ก็ต้องมา ทะเลสาบสุริยันจันทรา จะไปล่องเรือ อากาศดีดี แต่เริ่มอุ่นละ อุ่นกว่าเมื่อวาน เห็นภูเขาสลับซับซ้อน สวยจัง เดี๋ยวจะเก็บภาพตอนล่องเรือมาให้ชมนะจ๊ะ สวยงาม มีแต่คนเขา จอด ถ่ายรูป คือจะต้องลงเรือก่อนไง เพราะพวกเราก็จอดถ่ายรูปอย่างเดียว แต่สวยนะคะ สวย มีหมอก ภูเขา น้ำ เหมือนภาพ ที่เขาวาดกัน สวย นี่คือ
รุ่นนี้ไม่กลัวย้อนละ สงแสงไฟดงไฟแดงไม่สนใจแล้ว
อ้าว เรือกำลังจะออกแล้ว อยู่บนเรือแล้วนะคะ ลองไปไม่กี่นาทีหรอก
ได้แล้วได้แล้ว นึกถึงเลย
ได้เพื่อนกิน
กินซีฟู้ด
ได้เพื่อนจิบเบียร์ละ <laughs> จิบเบียร์กันทุกคืน
ในเรือนี้น่าจะมีเบียร์เลี้ยงเราด้วยนะถ้าทางเลยนะ
เอางั้นเลยใช่ไหม
แต่เช้าเลยเหรอ
อาจารย์ เราไม่ได้ทำงาน
<laughs>
ว่าเลย
เนี่ยมันจะเหมือน รูปวาด รูปวาดสีขาวดำอะค่ะ ที่มัน เห็นไหมภูเขาสลับซับซ้อน แล้วก็แม่น้ำ แต่ที่นี่เป็นทะเลสาบอะเนาะ
นี่ทะเลทำอะไรนะ
สวย เรือกำลังถอยถอยถอย
ใช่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 
อันนั้นกระบี่สุริยัน
อ้าว เรือออกมาแล้ว
ตั้งที่นี่จังโกะไว้ที่นี่นะคะก็ที่นี่เป็นน้ำจืดนะคะเป็นจุดเดียวที่ไม่ติดกับทะเลนะคะจะเป็นของเกาะไต้หวันนะคะ รอบๆเราจะมีทะเลหมดเลยเนาะที่จะเป็นน้ำจืดเนาะนะคะระวังกันนะจ๊ะนะคะขวามือของพี่มองไปจะมีศาลาเล็กๆนะคะจะมีศาลาธรรมยามบ่ายของเทวดาเป็นที่เราเหมือนศาลาที่เรียนนะคะนะคะถ้าที่นี่งามบ่ายเขาก็จะมาดูพระอาทิตย์ทำงานนะคะก็เก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์นะก็เป็นภาพส่วนตัวของทั้งสองท่านนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ
ส่วนอาคารแนวนอนยาวๆฝั่งขวามือตอนนี้ที่เราเห็นว่ามีเต็นท์ขาวๆอยู่นะนี่คือโรงแรมดาราหลูนะคะนี่เป็นตำแหน่งที่เคยเป็นอดีตบ้านพักของท่านรัฐมนตรีเกษตรนะคะที่ใช้รับงานต้อนรับทูตต่างประเทศนะคะแต่ตอนนี้เรากลายเป็นโรงแรม5ดาวไปแล้วนะ แรงนะคะแต่เวลาสูงใช้ความสุริยันจันทรานะคะและที่นี่ก็ทุกท่านจะมาทุกปีนะคะมาเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ
อ๋อตรงจุดนี้เองที่เคยเป็น อดีตที่พักของ เจียงไคเชกแล้วก็มาดามของเขานะคะ
อย่างหนึ่งก็คือมีความเชื่อว่ามารับ พลังมังกรนะคะเพราะว่าอบล้อมไปด้วยภูเขา
เพราะว่าจุด
ซึ่งมังกรเราเชื่อว่า
ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เขาบอกว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดของไต้หวันเนาะ
มังกรนะคะก็ภูเขาเป็นภาษามังกร น้ำที่นี่เปรียบเสมือนกับนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะท่านก็มาพักผ่อนหย่อนใจเพื่อที่จะมารับข้างในนะเพราะตอนนี้ท่านเจียงเสด็จมาที่นี่นะคะอาม่ามานั่งต้อนรับท่านเจียงนะคะ แล้วจากนั้นนะท่านเจียงก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดจาอะไรนะคะหน้าตาเกรงขามน่ากลัวนิดนึงนะคะดุๆนิดนึงนะคะแต่ท่านก็ได้ขอลายเซ็นจากท่านเจียงเอาไว้นะคะ
เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะ
ก็ได้พูดคำถามกับท่านเจียงว่าเดี๋ยวเขาจะมาขายของข้างในนะคะ แต่หลังจากนั้นนะคะท่านเจียงได้เสียชีวิตไปนะคะอาม่าก็เลยเติมนะคะ สิ่งได้นะเพราะเราไม่รู้ว่าวันไหนที่พระอาทิตย์จะถูกนะคะ
แล้วก็ที่นี้ที่เขาจะเป็
ให้โยกย้ายออกไปข้างนอกนะ
นวัฒนธรรมเก่าๆก็คือจะมีอยู่คนเดียวที่สามารถ
เอาขวามือของทุกท่านค่ะเป็นเกาะลาลูนะตอนนี้เขาเพิ่งทำความสะอาดไปเนาะรอบที่แล้วมาหญ้าขึ้นสูงเลยนะคะซึ่งเราจะมองเห็นรูปปั้นกวางขาวตัวหนึ่งนะคะที่อยู่ข้างในนะ
ขายไข่ต้มได้นะคะ ที่ ในบริเวณ ด้านในของ เกาะ
เราเชื่อว่าเรามาถึงที่นี่ถ้าท่านใดได้เห็นกวางขาวตัวนี้นะคะ
ของทะเลสาบนี้เนาะ คือ
เราจะโชคดีเป็นอย่างมากเลยนะคะอย่างทริปที่แล้วมานี่นะคะหญ้าสูงมากนะคะ
ได้ อนุรักษ์ อะไรนะ
ที่คนขับเรือของเราต้องวนเรือนะคะข้ามไปด้านหน้าแบบเป็นร้อยลำเพื่อที่จะให้ทุกท่านสามารถที่จะมองเห็นนะคะ
โอ้ก็ฟังไปด้วยพูดไปด้วยก็เลยจะงงๆนิดนึง บอกประมาณว่าท่านเจียงไคเชกเนี่ยเป็นคนที่
รูปปั้นกวางขาวนะคะ รูปปั้นกวางขาวนี่ก็ถือว่าเป็น
อนุญาตด้วยตัวเองนะคะให้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่นำพาชนเผ่าเช่าของเรานะคะที่อพยพลงมาจากบนเขาลูซานที่ท่านได้ไป้เมื่อวานนี้นะคะ
อาม่าคนนี้ขายไข่ต้ม ใบชาได <laughs> เดี๋ยวเราก็จะลองชิมไข่ต้มใบชากัน
ซึ่งสมัยก่อนเขาบอกว่ามันทุรกันดารนะบนเขามันการเดินทางทุกอย่างมันลำบากนะคะ
อันนี้จะเป็นอีกมุม
ก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่อยากจะอพยพแยกตัวออกมาจากชนเผ่าดั้งเดิมก็คือชนเผ่าโจนะเพื่อที่มาหาที่อยู่ใหม่นะคะแต่หลังจากนั้นก็ได้เข้าไปหาอาหารในป่าแล้วเจอกวางเผือกตัวหนึ่งนะคะเป็นกวางขาวนะคะ
หลายๆมุมเลย เราก็ฟังไปด้วยเลยไม่ได้ฟังไกด์เลยนะคะแต่ว่า อยากเก็บภาพก่อน
ตามล่า
มาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้ว เขาก็จะให้ไปเดินเล่นสักเล็กน้อยนะคะ เดินขึ้นมา น้ำที่นี่สีใสมากนะคะ แต่ว่ามันก็คงจะลึกกันแหละ เพราะมันเป็นทะเลสาบเนาะ ล้อมรอบด้วยภูเขา ลึกมาก แต่ว่าน้ำใสนะคะ ออกจากสีเขียวๆมรกต สวยๆ <laughs> มา ทดสอบกำลังขากัน ทดสอบกำลังขา อุ้ยเบเบ้ บ้านเราสูงกว่านี้ ขึ้นไปนะคะ ธรรมชาติสวยงามด้วย มูด้วยวันนี้ กำลังขา กำลังขา 100 กว่าขั้นเอง จิบจิบ จิบจิบค่ะสู ป้าก็ออกกำลังกายเหรอ <laughs> ให้ดูนิดเดียว <laughs> บาย เพื่อนๆอย่าเพิ่งรำคาญนะ มันก็ต้องมีหอบกันบ้างนะคะ หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว ถามพี่แมวกับพี่ติ้งได้ แค่นี้ก็จิบจิบ ไปอีก นี่นี่นี่ทำเจ๋ง จิบจิบนะคะ เหมือนพวกเราก็เหมือนกัน เพื่อนๆเราก็จะมีแต่ตัวจี๊ดนะคะ จี๊ดตะเวท ขึ้นทางไหน อ๋อ ทางไหนพี่เหมย อ๋อ วัดเหรอ ขึ้นวัดนะคะ เขาบอกว่าเป็นวัดพระถังซัมจั๋ง ตามหาพระไตรปิฎกเอาสิ วัดพระถังซัมจั๋งอยู่ตรงนี้เหรอ แล้วเดี๋ยววันนี้ก็คือจะสมใจ แฟนนะคะ คือเขาอยาก <laughs> เขาอยากไหว้ เจ้าพ่อกวนอูจะไปวัดกวนอูนะคะ โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆจะ หัวเราะเยาะเสียงหอบเปล่าๆนะคะ เดี๋ยวไปเก็บภาพอีกทีเมื่อถึงแล้วดีกว่าเนาะ มุมนี้ก็สวย แต่ยังไม่ถึงข้างบนนะคะ แต่ว่า มุมสวย เก็บภาพก่อน ว้าย มุมสวย ที่สูงสูง ถึงแล้ว เขาเรียกว่าวัดพระถังซัมจั๋ง อ้าว มีรถมาที่นี่นี่หว่า อ๋อ อาจจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของเมืองเนาะ นี่นะคะ ก็น่าเสียดายตรงที่ว่า พอดีเจ้าหน้าที่เขากำลังแว็กซ์พื้นของศาลเจ้าอยู่นะคะ เดี๋ยวโออาจจะถ่ายจากข้างนอกเข้าไปให้เห็นว่าเป็นพระถังซัมจั๋งจริงๆนะ เห็นนะ
บ้านเลขที่มาจากไหนแล้วก็ตาม
เห็นไหม
ด้วยพรที่เราจะมาขอวันนี้ขอเทพฟ้าดินแห่ง วัดพระธรรมจังแห่งทะเลสาบสุจันทรานะคะ ช่วยเปิดทางให้เรา เดี๋ยวพรที่เราจะขอในวัดนี้ขอให้พรที่เราขอใน
ถังซัมจั๋ง เก็บภาพโดยรวมเอาไว้อีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มมากันหมด มาจากฝั่งนู้นกัน เยอะแล้วนะคะ เราก็จะให้เห็นนิดๆหน่อยๆ นักท่องเที่ยวไม่ไปรบกวนเขาเนาะ เดินขึ้นมาแล้ว หายหอบแล้ว เลิกแล้ว <laughs> นี่นะคะ เขาก็ถือว่าเป็น สถานที่ที่ ฮวงจุ้ยดีที่สุดในไต้หวันนะคะ ซึ่งก็เป็นของ เคยเป็นอดีตที่อยู่ของท่านผู้นำเจียงไคเชกอะเนาะ เราก็ไม่ค่อยเข้าใจประวัติเขาเท่าไหร่ เราก็ฟังมาจากไกด์อีกทีนึงนะคะ นี่นะคะที่ผมบอกที่ว่า ไข่ต้มชา ไข่ต้มใบชาของอาม่าที่ว่ามีเจ้าเดียวเท่านั้นที่ขายอยู่ที่เกาะนี้ได้เนาะ บนเนื้อที่ได้ <laughs> นี่ก็ให้น้องไกด์เขาช่วยซื้อให้ แต่ว่าตัวอาม่าเขาจากไปแล้ว ก็เหลือลูกหลานเขาทำต่อนะคะ ก็เหมือนกับเป็นประวัติศาสตร์ของที่เนี่ย เลิศปะล่ะซื้อไข่ต้มมา4 ฟอง <laughs> มีเพลงให้ฟังด้วยนะ ดูเขาแต่งตัวซะก่อน ก็ดีนะคะ น่ารักดี เดี๋ยวก็ต้องสนับสนุนเขาซะหน่อย โอเค เดี๋ยวออกกินไข่ต้มก่อนนะคะ ลองชิมดู เขาบอกว่าถ้ามาบนเกาะนี้ก็ต้องกินน่ะ ก็ต้องกิน <laughs> โอเคจ้า มาถึงแล้ววัด เหวินหวูนะคะ หรือว่าวัดกวนอู ที่ แฟนเขาตั้งใจมา <laughs> เขาอยากมาวัดนี้ สวยใหญ่โต เกี่ยวกับการงานการเงินเนาะวัดนี้นะคะ อุ๊ย โทรศัพท์ อ๋อ นักท่องเที่ยวก็เยอะ
เพราะมังกรที่เปรียบเสมือนกับขุมทรัพย์ทำไมเราต้องให้ทุกท่านมาไหว้พระขอพรในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินต่างๆนะคะเจ้าพ่อกวนอูอยู่ตรงนี้
หัวมังกร
แต่พอมังกรสะบัดหางไปฝั่งโน้นนะคะก็คือ
เสร็จแล้วเขาก็ สะบัดหางมา
ในจุดของอำนาจ
ณ จุดนี้
นะคะ บารมีขุมทรัพย์อำนาจนะคะ ตรงนี้นะคะ เราได้ไปครบหมดแล้วเนาะนะคะ ก็เดี๋ยวทุกท่านนะคะ วัดเราเนี่ยหันหน้าออกไปข้างนอกนะคะ น้ำเปรียบเสมือนทรัพย์นะคะ มาที่นี่ก็ขอเรื่องของหน้าที่การงานการเงินโชคลาภต่างๆเนาะเดี๋ยวก่อนที่เราจะอธิษฐานนะคะ ทุกท่านสูดพลังมังกรเข้าตัวเรา นะคะเพิ่มพลังให้กับตัวเราเนาะใช่ค่ะ3
สั่งไกด์แล้วกัน
รอบพอนะคะ <laughs> เข้าออกเข้าออกอย่างนี้3 รอบนะคะหลังจากนั้นทุกท่านก็ตั้งจิตอธิษฐานเหมือนที่เมย์สอนเมื่อกี้เลยค่ะนะคะ
พลังมังกรนะคะ
บอกชื่อ
เก็บภาพก่อนที่จะเข้าไปในตัววัดนะคะ นี่รับพลังมังกรไปด้วยกัน อันนี้คือพลังมังกร
ที่เงินลำบากของคนแล้วหรือเปล่านะคะนั่นก็คือขอความ เป็นธรรมนะคะให้กับเราก่อนนะความยุติธรรมให้กับเราเป็นอันดับแรก
เทพเจ้ากวนอูเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์
นะคะ หลังจากนั้นนะคะองค์นี้นะคะที่หน้าตาแดงขามหน้าตาดำๆอยู่หน่อยนึงนะคะอยู่ที่ของเทพเจ้ากวนอูเนาะนะคะชื่อโจงค่ะแม่ทัพของกวนอูนะอันนี้ขอพรอะไรคะนะคะ หน้าตาเขาบอกอยู่แล้วนะคะปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะใครที่ไม่ดีกับเรานะคะคิดร้ายกับเรานะคนไม่ดีบริวารที่ไม่ดีลูกน้องที่ไม่ดีอะไรต่างๆนานาจากนี้ไปขอให้ ออกจากชีวิตเราไปเลยนะคะ แล้วนับจากนี้ไปเราขอเจอแต่สิ่งดีๆคนดีๆเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะ ด้านหลังนะคะที่อยู่เบื้องขวามือของนะคะ เทพเจ้ากวนอูนะคะถ่ายตัวอย่างนี้นะคะอันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะเพราะว่าในมือท่านถือเงินถือทองเต็มไปหมดเลยนะคะอันนี้คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภเนาะการเงินเนาะขอโชคลาภได้เลยนะคะท่านจะขอถูกหวยรางวัลที่1ก็ขอท่านแหละงวดนี้นะคะขอสิ่งใดจากองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกอย่างต้องให้เวลาท่านไม่ใช่ท่านขอไปแล้วไม่บอกเวลานะคะแล้วบอกว่าทำไมไม่มาสักทีนะท่านก็ไม่รู้ว่าจะให้เวลาไหนนะให้เวลาท่านนิดนึงนะคะอยากถูกหวยรางวัลที่1งวดไหนเวลาไหนบอกท่านด้วยท่านจะได้จัดให้ถูกนะงั้นท่านรอไปถึงงวดชาติหน้านะคะท่านก็ไม่รู้จะจัดให้หรือเปล่านะนะคะเอานึงนะเอานี้ค่ะกวงผีไทจื่อนะคะเป็นลูกบุญธรรมของเทพเจ้ากวนอูมือถืออะไรคะ
มูไปด้วยกันนะคะ มงคลไปด้วยกัน
มือถือเงินทองเนาะ นะคะจริงๆแล้วในถุงนั้นก็คือมีตราประทับของเจ้าพ่อกวนอูนะคะคนจีนหรือว่าคนไต้หวันเองในถึงทุกวันนี้นะคะทำในเรื่องของธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะนะคะไม่สามารถปลอมแปลงลายเซ็นได้ค่ะเมื่อก่อนกวนอูสั่งอะไรลงมาราชองค์การอะไรต่างๆก็ลูกชายต้องเป็นคนตรวจสอบให้แน่ใจแน่ชัดว่าทุกอย่างถูกต้องไม่มีการปลอมแปลงแล้วใช้ตราประทับของกวนอูปั๊มลงไปนั่นถึงจะสั่งการลงไปได้คนไต้หวัน
ไม่กล้าพูด
ทุกวันนี้เหมือนกัน
ให้ไกด์เขาอธิบาย
เวลาคุณไปเปิดบัญชีคนเบิกเงินจากสมุดบัญชีที่โดยที่ไม่ได้ผ่านบัตร ATM ทุกอย่างนะนอกจากลายเซ็นชื่อแล้วมันจะมีช่องตราประทับให้เราตีตราประทับของตัวเองลงไปเพราะฉะนั้นจะไม่มีใครสามารถปลอมแปลงในเรื่องของเอกสารเราได้เด็ดขาดเพราะว่าตราประทับเราเป็นคนไปจ้างร้านเองแล้วร้านจะมีตัวหนังสือให้เราเลือกเเป็นตัวบรรจงเต็มตัวเต็มตัวจีนโบราณแล้วก็แล้วแต่นะทุกท่านจะต้องติดตามทับลงไป อันนี้องค์นี้ขอพรอะไรนะสำหรับใครที่ทำธุรกิจการค้าขายที่ต้องเจรจากับลูกค้านะโดยเฉพาะท่านไหนที่ทำเกี่ยวกับในเรื่องของการ ขายบ้านขายที่ดินเกี่ยวกับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะติดต่อเจรจากับลูกค้าถ้ามันยังติดขัดอยู่ตลอดเวลานะคะ อีกนิดเดียวจะสำเร็จแล้วแต่ทำไมติดขัดอยู่นั่นแหละนะคะ สามารถขอพรท่านได้ท่านอาจจะประทานพรให้กับเราในรอบนี้ได้นะคะ ตรงนี้ก็ได้นะคะมีตู้บริจาคตรงนี้ก็หยอดได้เช่นกันเนาะ
ตอนนี้เขาก็กำลังสอนวิธี ไกด์กำลังสอนวิธีการขอพร
นะคะเงินค่าเงินบริจาคท่านไม่ต้องมายื่นให้หนูนะคะ มันเป็นบุญของท่านนะคะว่ากรรมของท่านหนูก็ไม่รับนะคะบุญใครบุญมันกรรมใครกรรมมันเนาะนะคะทำบุญด้วยตัวเองค่ะนะคะแล้วตอนนี้ก็เราสามารถที่จะลูบตานะคะใส่อย่างเงี้ยเบาๆไม่ต้องไปขูดตาเขานะคะเบาๆก็พอนะคะ ก็คือว่าลูกตาเขานะคะ เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เป้าหมายเราชัดเจนนะคะเราก็จะประสบความสำเร็จเนาะดึงออกนะยางที่อยู่ข้างในนะ
เห็นไหม
เดี๋ยวเงินเรา
เราบอกแล้วว่าเขาอยากมา
ออกอยู่แล้วแหละนะคะ เก็บไม่ได้นะ แล้วไม่ต้องให้ใครจับนะถ้าพรที่เราขอไปในรอบนี้ประสบความสำเร็จแล้ว
ให้เขาเข้าไป
ถ้ามีโอกาสได้กลับมาทุกรอบอย่าลืมเอากลับมานะคะปลุกเสกที่นี่ทุกครั้งที่เราได้มีโอกาสกลับมาเนาะนะคะโอเค
สิ่งดีๆจงเข้ามา สิ่งชั่วร้ายจงออกไป
ใช่ค่ะแล้วตรงนี้ค่ะเราก็ไปยืนต่อแถวรับพรค่ะ
มีแล้วเยอะแยะมากมาย โอเคภาพดีกว่า <laughs> อยากเสียงดังนะคะ นี่ดู ทั้งคณะครับ มูทั้งคณะ <laughs> ตอนแรกบอกว่าไม่มูไม่มู ตอนนี้ปรากฏว่ามูทั้งคณะเลย นี่ก็เป็นด้านหลังแล้วนะคะ ทำพิธีเสร็จละ กำลังจะขึ้นไปด้านบน เข้ามาไหว้ใกล้ๆได้ เทพเจ้ากวนอู แล้วก็มี CMC มีไม้กลับ เหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะ แต่ว่าทำไม่ค่อยเป็น <laughs> พวก ด้านข้างของโบสถ์นะก็จะมีเนี่ยเต่าเขาถือเรื่องเต่าเนาะ มีเต่าน่ารักด้วย มีอยู่นะได้ไง เต่ามงคลเราพอเข้าใจนี่เต่ามังกรนี่เราพอเข้าใจ แต่หนาเต่านี่คืออีหยังนี่ <laughs> เต่าการ์ตูน มีเต่าแลบลิ้นด้วย <laughs> ตลกดี นี่เห็นไหม รอบนี้ มีแต่เต่าเต่าเต่านะคะ ดูสิ มีเต่า แต่เต่านี้น่ารักจังเลยอะดูตาสิ ดูตาเต่าสิ นี่ก็เต่าซ้อนกัน ไอ้เต่านี้น่ารักอะ เต่าตาโต <laughs> ดูสิเพื่อนๆ ตลกมากเลยอะ นินตาเจ้า เอ้ย นินจาเต่ายังมีอะ แต่ไม่ใช่ถูกนะ เดี๋ยวนะ แสดงว่าเขา อ๋อ เขาใช้หินใช้อะไรพวกนี้แกะสลักไง นินจาเต่าก็มีซู นี่เต่ามังกร วาลาบี้ ตัววาลาบี้ก็มี ใช่เขามีอีกชั้นหนึ่ง อ๋อ สัญลักษณ์เขาคือเต่านั่นแหละเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ มาถึงชั้น อีกชั้นหนึ่งนะคะ ชั้นที่3ขลังมากเลย ขออนุญาตนะคะ โอ้วันนี้เราเดินมาด้านหลังอีกทีนึง โอ้ยสวยงามมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะคะ ไหนๆเรามาแล้ว เราก็จะขึ้นนะคะ ก็บอกว่าให้ขึ้นขวาลงซ้าย ขึ้นขวาทางนี้ สวยงาม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกัน ขึ้นขวา ขึ้นขวา ขวามาต่อนะคะ เนี่ยก็จะเป็นแกะสลักชื่อ ไม่แน่ใจนะ เมื่อกี้เราก็ไม่ได้ตั้งใจฟังไกด์เขาบอกว่า เป็นชื่อของผู้บริจาคหรอ หรือว่า น่าจะเป็นชื่อ ของผู้บริจาคนะคะ เพราะว่าเยอะมาก มีดาราไทยก็มีนะ แต่ว่าโอ้ยังมองไม่เห็นอักษรไทย ที่เขามาทำพิธีกันเยอะๆนะ หมอชงหมอช้างอะไรอ่ะ ฉันจะไปให้ถึง น่าจะสุดตรงนี้แล้วแหละ นะคะ แล้วก็มองย้อนกลับไป นะ อ๋อ เขามีขึ้นซ้าย ซ้ายซ้ายขวาขวาอยู่แล้ว ไป ดูความอลังการของข้างบน โอ้ โอเคนะคะ เดี๋ยวโอจะลงแล้ว เสียงน้ำตรงนี้นี่เอง เอาเฮงๆรวยๆกันนะคะเพื่อนๆ ลงจากตรงนี้บ้าง แล้วก็มาโยนเหรียญกัน นี่ก็เป็นด้านหน้าของวัดเลยนะคะ ก่อนกลับ กำลังเตรียมตัวรวมพลแล้วนะคะ เนี่ยก็จะเป็นอย่างที่บอกนะคะ ตำแหน่งของวัดก็จะเป็นท้องมังกร หัวอยู่ตรงไหนลืมไปแล้ว <laughs> คือเป็นเหมือนมังกรล้อมรอบทะเลสาบนี้อยู่นะคะ แล้วก็ เขาก็จะ จินตนาการกันไปว่าตรงไหนหัวตรงไหนหาง แต่ว่าส่วนของวัดก็คือตรงท้องเลย ก็คือความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็พลังมังกรอยู่ตรงนี้นะคะ สูดเข้าไปเยอะๆนะคะ โอเคจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราก็มูกันเต็มที่เลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ด้านข้างคือที่เรามองไม่เห็นนะคะ กำลังจะเดินไปขึ้นรถ โอ้ ด้านข้างอยู่มีดอกไม้
ไม่ มันต้องขึ้นไปข้างบนแล้วก็เดิน
อ๋อมันต้องเดินลงมาเดินวนลงมา
เดินใช่เดินอีกทีหนึ่ง
โอ้ยเพิ่งพูด
ฉันไปไม่ถึง
เห็นดอกไม้สวย
โอเค กำลังเดินไปขึ้นรถ